สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน วันนี้อะไรครับ งงมากเลย เราได้คำตอบแล้ว เราได้คำตอบแล้วนะ คำตอบอะไรจะแต่งงานกันเหรอฮะ ฮะ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วน ย้ำนะครับ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับ สิ่งที่ผมจะบรรยายต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทานนะครับ เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับนะ กาลครั้งหนึ่งนะที่ครับเมื่อไม่นานมานี้ครับ มี เสี่ยเป็ดนะครับ เสี่ยเป็ดได้เข้ามาคอมเมนต์นะครับสิครับนะ ว่า เราได้คำตอบแล้ว อะไรวะ ได้คำตอบแล้ว อืม เราได้คำตอบที่จะแต่งงานกันหรือว่าไงครับ อืม หรือว่ายังไงครับ หรือว่ารอคำตอบอะไรอยู่ หืม คืออย่างนี้ เอฟ ซี ครับ คือวันนี้ อีดำเนี่ยนะครับ ผม ด่าทุกวันก็ยังด่าได้เลย หันมาด่าอีดำ ดีกว่า นะอีบาเนี่ยเอาไว้เอาไว้คอยตอบคำถาม นะครับ ฟังนะครับ เอฟ ซี ครับนะ วันนี้นะครับนะสองคนเนี้ย ไอ้เป็ดเนี่ย ไอ้ดำเนี่ย นะครับ คือผมก็ได้ข่าวมาว่าจะแต่งงานกัน แต่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ นะครับไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ แต่งสักทีสิรอดูอยู่ นะครับ รอดูอยู่ ไอ้คำว่าได้คำตอบแล้วเนี่ยคือ ได้คำตอบอะไรอ่ะ ไก่ไข่อะไรกันก่อนหรือว่าไง คือสร้างภาพมาน่าดูครับเอ่อผัวเมียพวกนี้นะทีนะ ชอบสร้างภาพนะทีครับนะชอบแบบว่า เข้ามาคอมเมนต์ นี่หายไปสองสามวันนี่เพิ่งโผล่มาเนี่ยเนี่ยหายไปสองวัน นะครับ คือ เสี่ยเป็ดจะได้กินอีดำแบบเต็มปากเต็มคำหรือว่ายังไง หรือว่าแม่ใหญ่อนุมัติแล้วหรือว่ายังไงหรือครอบครัว อนุมัติแล้วหรือว่าไง หรืออีดำให้สี่แล้ว หรือว่ายังไง <laughs> ผมได้คำตอบแล้วนะครับนะได้คำได้ได้คำตอบแล้ว ได้คำตอบว่าดำเลือกมึงหรือว่ายังไง ก่อนหน้านี้เสียสวนส้มเข้ามา เข้ามาเหมาข้าวจี่ให้ หรือว่ายังไง อาการเป็นยังไงวะเนี่ยกูงงมากเลยสิครับ หืม อาการเป็นไง เมื่อไหร่จะแต่งงานกันล่ะที่รับปากกันไว้นะที่คุยไว้ว่าจะแต่งงานแต่งงาน นี่ก็ปีใหม่แล้วนะ ค่าสินสอดพร้อมยังอีดำมันรอค่าสินสอดจะแย่อยู่แล้ว นะครับ ดำมันไม่รออะไรนี่นิทานเนี้ยดำมันรอค่าสินสอด อย่างเดียว นะครับ ได้คำตอบแล้วคือดำอนุมัติแล้วใช่ไหมดำยอมที่แต่งงานด้วยแล้วใช่ไหมหรือว่ายังไง อืม มึงตอบมาดิไอ้เสียเป็ด ไอ้ดำ นางดำมันยอมอนุมัติให้มึงสี่แล้ว ดำมันยอมอนุมัติให้มึงแต่งงานด้วยแล้ว คือได้คำตอบคือค่าสินสอดเป็นล้านเตรียมไว้อย่าง รอดูนะ อีดำมันได้ค่าสินสอดมึงก็ทิ้งมึง นะครับมึงก็เหมือนหมาตัวหนึ่งนั่นแหละ ไอ้เป็ด มึงก็เหมือนหมาตัวหนึ่งนั่นแหละมึงเชื่อกูดิ นะครับ เออ ฝากไว้ให้คิดพิจารณานะมึงก็แค่เหมือนหมาตัวหนึ่ง มึงเชื่อกูดิมึงธรรมดา มันได้สินสอดปุ๊บ มันก็ทิ้งมึงปั๊บแหละ มึงรู้จักอีดำน้อยไปซะแล้ว ดำเงินเป็นใหญ่ นะ แล้วนี่อะไรเนี่ย เอาแหนมมาวางด้วยเหรอมีแหนมมี หมูปิ้ง นะครับอ๋อขายแหนมด้วย <laughs> ฮะ อีดำขายแหนมด้วยเหรอ วางขยิบขย่อมแท้โอ้โหไม่ทำอะไรเป็นชีวิตอ่านวางแค่ขยิบขย่อน คือเหมือนขายของเหมือนแก้ผ้าเอาหน้ารอดไปวันๆนะเหมือนสร้างภาพให้เห็นว่าเออ มีแหนมมีหมูปิ้ง นะครับ มีอะไรดำๆไม่รู้นะ นะครับมีข้าวจี่ นะครับ มีข้าวจี่ อืมคือเหมือน เหมือนแกเหมือนนางขายของเล่นน่ะเหมือนทำเล่นๆน่ะ เนี่ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บแล้วก็ไม่เอาผ้าอะไรคลุมนะคือเชื้อโรคฝุ่นฝุ่นรถวิ่งไปวิ่งมาฝุ่นมันก็ไปเกาะดิสิใครก็จะไปกินครับ ผมก็ไม่กินคนอะไม่เอาอ่ะ คือมันต้องใช้ผ้าคลุมหรือว่าใช้อะไรคลุมไว้ นะครับหรือว่าใช้ตู้อะไรก็ได้แล้วก็ยกเข้ายกออก นะครับตู้ตู้พลาสติกอ่ะไหนสิ เนี่ยเอามาวางข้างทางมันไม่สุก ไม่ถูกสุขอนามัยไม่ถูกเลยเนี่ยนะครับแล้วก็ขายของมือแบบ ยิบย่อยยิบย่อยอะคือวางแบบเล็กๆน้อยๆคือเหมือนเหมือนเหมือนขายเหมือนโชว์ให้ เอฟ ซี เห็นเฉยๆอะนะครับนะ ขายได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ว่ากูเหมือนกูขายเหมือนว่าโชว์ เอฟ ซี ไปวันๆอะ นะครับสิ คือ ผมดูแล้วนะ ผมดูแล้วแบบว่าไม่น่าจะรอดไม่เกิน ไม่น่าจะเกินสามเดือน ผมดูจากลักษณะนะ ผมให้ไม่เกินสามเดือนนะเจ๊ง เพราะผู้หญิงคนนี้ทำอะไรมันก็เจ๊ง จริง คือเอาของไปวางขยิบขย่อนยิบย่อยยิบย่อยคือแบบโอ้ตายแล้ว ไม่สิครับนะ คือนี่ไอ้สิครับคือ เสี่ยเป็ดเข้ามาคอมเมนต์ในสิครับนะ ใน ในในคลิปสั้นนะครับของอีดำ นะครับในคลิปสั้นของอีดำคืองงมากเลย ว่าผมได้คำตอบแล้วคือได้คำตอบคืออีดำให้สี่หรือว่าไง หืมหรือว่าไง ตอนเนี้ย พวกมันทำอะไรกันไม่ได้เลยมันทำอะไรจระเข้เขาจ้องจะ เอาหลักฐานมาตบหน้าหมดอ่ะจริงๆนะครับคือตอนนี้หากินอะไรไม่ได้ของก็ขายไม่ได้ ของออนไลน์ก็ขายไม่ได้คือต้องมาขายหมูปิ้งหมูปิ้งมันกำไรไม่กี่บาทหรอก เราดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่ามันทำเพื่ออะไรแก้ผ้าหน้ารอดไปวันๆนะสำหรับอืมอีดำเนี่ยในนิทานเรื่องนี้ ย้ำนะครับเป็นเพียงแค่นิทานนะครับนะผมย้ำเสมอว่าผมเล่านิทานนะพี่ครับนะ มันเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับ ตัวเขาตัวใส่เข้าไป เพื่ออรรถรสนะครับในการรับชมรับฟัง เอฟ ซี ครับนะ คือ ทำอะไรไม่ไม่เป็นจิตจลักษณะคือทำเหมือนแบบว่าไร้สาระ แล้วคนซื้อที่ไหนมันควยใครจะมาซื้อดูดิวางยิบขย่อน นะครับวางที่ขย่อนไม่มีใคร คือมันไม่น่ากินอ่ะ นะสิผมมองว่ามันไม่น่ากิน นะครับ คือผมมองแล้วว่าไม่น่ากินเอาคนคนเข้าไปคอมเมนต์มันเยอะนะเนี่ย จริงๆ เอฟ ซี คนเข้าไปคอมเมนต์มันเต็มเลย นะครับแต่ก็ยังว่าครับคนมาทำชั่วไว้มันก็เลยไม่กล้าขึ้นไลฟ์สด ไม่กล้าเชื่อมดิ ไม่กล้าขึ้นไลฟ์สดหรอก นะครับ คนมาทำ เลวระยำไว้เยอะนะครับสิครับนะ แต่มันมันจะมากล้าขึ้นไลฟ์สดเหรอ นะอ่ะโอเคครับได้เราได้คำตอบแล้วโอเคนิทานนะนิทานนะ